บ่ายๆแบบนี้หิวกินโรตีกันดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะ โรตีอันนี้ใส่อะไรบ้าง ใส่ไข่ใส่นม ใส่นมแล้วก็ใส่ไข่ นัวมาก หวานมันสมกับเด็กผอมกินให้มันอ้วนๆ เพิ่มไขมันและโปรตีนนะคะ จะได้มีกล้ามเนื้อเยอะๆหน่อย ดูแขนนี่ กระต้อยหนึ่ง บ๊ายบายครับ